Yeah. Yeah.
เออว่าแต่ไซคอป skill มันเป็นยังไงอะไม่ได้เล่นนาน
แชมป์
ฮะ
ตัวพี่อะมัน skin อะไร
skin เหรอ ตัวไหนอะไลล่าเหรอ
อือฮึ
ฟรีหรือถาวร
ฟรี
ฟรีเฮ้ยพี่ฝั่งโน้นมีไอ้นั่นด้วยกัมพูชา
กัมพูชาจะโดน
ไม่รู้สินะ
Welcome to Mobile Legends!
โอเค ปุ่มขยับได้ปกติเยี่ยม
Battlefield. Smash them! All troops deployed!
เร็วลื่น
เฉียบ
จนไม่รู้จะตั้งตรงไว้ทำไม
อ่าฮะ อ้าว จบแล้วไอ้หนู จบแล้ว
Need assistance.
โอ้ยนิดเดียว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 
Understood.
เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อยพี่เรียบร้อย ได้แล้ว First blood เลย
พี่โดนลุม
เหรอ เอ้ยเดี๋ยวแทงทำไมไปข้างบนอ่ะ มันต้องไปข้างล่างไม่ใช่เหรอ
ทิ้งพี่ไว้คนเดียวเลยใจร้ายโคตร
อยู่คนเดียว อยู่ลำพังวาเว
อยู่คนเดียว อยู่ลำพังว่าเว
นี่
Ally has been slain.
โอ้ย
Keep an eye on the map. Understood.
บอกเลยว่าแสบอ่ะหูย
แต่ไป
โอ้โหบอกเลยหนูแสบอ่ะแสบอะไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มอันนี้
ไป
Need assistance.
ตรงนี้ support วะ
ไอ้ support <laughs> พอๆกับไอ้ need ammo อ่ะ ไอ้นี่ bullet อันนี้ more bullet
ตายกัน
<laughs> เฮ้ยดึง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 โอ้โห ไม่ดึงละ
เสียตายแน่
โอ้เกือบจะแตกจะแตกนะกลับก่อน ไม่ไหวโอ้ซับโหแท้งก่อนมันจะมาได้เนี่ย
ไปตายซะเวร
แครี่จะกลายเป็นกล้วยบวชชีอยู่แล้ว โอ้ตาย
เขียน
มาช้าไปอะแท้งอะ
<laughs>
มึงมาช้าไป รู้หรือเปล่า เฮ้ยเหี้ยมาไงวะ โอ้ยชิบหายชิบหายชิบหายโอ้โห
Slain.
มันเล่นกูแล้ว มาไงวะน่ะ
เอาดิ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 แลกกันดิแลกกันมา
เอา อะไรวะน่ะ
An enemy has been slain.
คนนะ
Killing spree. Attack the turtle.
สวย ยิงสวนแม่ม
Ally has been slain.
เฮ้ย
โอ้โหไม่ตายเลือดเหลือหน่อยเดียว รู้เลย
Ally has been
เออแหละ
Need assistance.
มันจะไม่มีใครมาจริงๆเลยใช่ไหม
เดี๋ยว
พี่ตายไปสองแล้วเนี่ย
โอ้ยตีบ่ไหวว่ะ โอ้ยทิศ
ยอมตาย
ไหวเหรอเอาไหวก็ไหวเออนั่นแหละ
An ally has slain. Launch attack. You have slain an enemy.
โอ้ยโอ้โห
Launch attack.
นะ
Has been slain.
เดี๋ยวพี่ป้อมแตกแล้วเหรอ พี่นี่เราลงแรงหรือธรรมดาเลย
แตกดิ พวก
ตอนชวนมาผมไม่ได้เช็คไง ไอ้พวกเวน <laughs> ไอ้พวกเวง มึงเล่นอะไรกัน เล่นอะไรกันอะเล่นอะไรกันอะเล่นอะไรกันอะโอ้โหแทบจะไม่เข้าเลย มันอะไรกัน มันอะไรกันอะมันอะไรกัน ขอพุ่งหน่อยขอพุ่งหน่อยขอพุ่งหน่อย เอาไว้พี่มันอยู่อีกตัวนึงโอ้ย
เอาอะไรไปสู้
ไม่รอดว่ะพี่
ต่อที่ก็ไม่มีแล้ว
กรุงแตกแล้วจ้า
Our turret has been destroyed.
เอาโอ้ย เอา โอ้ย อุ้ย สวย อุ้ย อุ้ย เสพพี่เสพมาก
โอเคมีของ
ยิงสกัดไปก่อน ยิงสกัดไปก่อนพี่ ดังหลังเลยดังหลังเลย สวย เฉียบ
มังกรหนี
เราแทบจะไม่ได้ตีป้อมเลยนะเอาจริงๆ
An enemy has been slain.
พี่ลอยป้อมลอยป้อมไหนลอยได้เลยลอยได้ก็ลอยอะพี่ป้อมอะ
ป้อม
ไปมึงไม่ต้องหนี <laughs> ไม่ต้องหนี
ก็จะเอาป้อม
เดี๋ยว มันจะไปเอาป้อมมันจะไปเอาป้อมมันจะป้อม
An enemy has been
โอ้โหมึงจะดึงอย่างเดียวไม่ได้ไอ้ทิศ
ตัวแท้งแต่ออกของอะไรออกของเวท
เดี๋ยว มันออกอะไรนะ
Launch attack!
ใจเย็นไอ้ทิศ เดี๋ยวมากันล่างก่อนไหมพี่
โอเคโอเคมีความมีเงิน อย่างนี้มองมันไม่เห็น
เดี๋ยว ตรงกลางโอเคไหมน่ะ ส่งฮอนคูไหม
จะตรงไหนก็ไม่โอ
An enemy has been slain.
ตายหนึ่ง
จับไปไอ้หนู
Monster kill. Double kill.
โอ้โหแหกกันว่าพี่ลอยกลางต่อเลยลอยกลางต่อเลย เฮ้ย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 ไม่มาช่วยกันเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงจะแตกแล้วจะแตกแล้วโอ้โห โอเคไหมน่ะ มึงโอเคไหม จับไปแล้วจ้าไม่ต้องหนี
ระยะยิงถึงแล้วตอนเนี้ย
โอ้เดี๋ยวไปตีคีปให้หมดก่อนเลย ใช้คีปไปนะ
ตีทีมป้อมเลยพี่
เออพี่ยิงได้ยิงเลยพี่
กำลังยิง
เว้ยมันไม่ได้อะ นิดนึงนิดนึงเอาใจช่วยเอาใจช่วย
Your team destroyed a turret.
เออ เอาล็อกแม่ง เอากูโดนอะไรโอ้ย โอ้ย แทงมึงต้องนำไม่ใช่กูนำ
จะให้เมดนำ
เดี๋ยวไปรอบ้านเราไปรอบ้านไปรอบ้านพี่มีตัวตามตัวพี่มาอยู่
Give me magic.
เอาไปกิน โดนตัวอะไรวะ
ยิงไป
ไม่โดนอะ
ลบ
มันสูญเปล่ามากพี่มันมาแล้ว แดกไปซะ เออนั่นแหละ
อยู่ในป่า
พี่ล็อกพี่ยิงผมล็อกพี่ยิงจบแค่นั้น
มันตีโพไซดอน
เฮ้ยเอาเหรอ มันจะเอาเหรอ
ไม่รู้
เอา เอ้ย ไม่ต้องมาแย่งโพไซดอนกู ไม่อนุญาตเว้ย
อยากได้ใจมา5,000ไม่ใช่ กลาง
โอเค
ขนาดไหนก็ แพ้ล้ม
กด2 1แล้วอุ้ยโอ้โห ยิงกูซะหอยกูล็อกเลยกูล็อกเลย
วันนี้ที่ไม่สู้ไม่สิ ที่ต้องอยู่ไกลๆ
บอกเลยว่าเออมันต้องอย่างนั้นให้เพื่อนมันมาพร้อมๆกันดิเออ แม่งหมวกอย่างเดียวเลยชิบหาย ล็อกแม่ง
เอาป้อมเลยไม่ทนละ
ป้
เกมอย่างนี้
อมตีป้อมนี่คือเกมตีป้อมเว้ย
สุดจะทน ซับทิ้งเอแครี่
เออ
มันทิ้งซับทิ้งแครี่เฉยเลยอะไรวะ
แฮงนายต้องนำไม่ใช่เวทมานำฮัลโหล ตัวดึงไม่ค่อยถนัดอ่ะนี่เล่นลองเล่นอาโปดีกว่า
เอออาโคมา
ก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวเปลี่ยนเปิร์ก
มันคือพลังของก๋วยเตี๋ยวยังไงล่ะ มีพม่ากับอินโดโผล่มา พม่างง มีไทยหลงมา2
โชว์เข้าไป
คน เดี๋ยวนะขอเปิดซิงหน้าย่าหน่อยเนี่ยอย่างตรงนี้เป็นต้นเนี่ย นี่ไง
ดึงตัว
เนี่ย
ระวังมันดึง
บอกว่านั่นแน่แน่ อันนั้นแน่ อันน่าอันน่า
ไม่ได้แดกผมหรอก
กล้าเหรอ ถึงกับแห้งอ่ะบอกแค่เนี้ย
แล้วเดี๋ยวมันเดินเข้าป้อมไปแห้งถอยมาหน่อยแชมป์มันดึงเข้าป้อม
เออ โอเคขอวัดระยะหน่อย เดี๋ยว ต้องเล่นระยะประชิดใส่มันอ่ะเอ้ยพี่ถอยมาเออนั่นแหละ
ดึงแล้วมันดึงแล้วมันดึงแล้ว
เดี๋ยวเรามาดึงเรามันคือก็ใส่ดิครับผมนี่ เออโอ้ยมีนี่เสียดายไม่มีอันติตอนนี้
มันดึง
พี่จะถอยมาอยู่หลังคลิปไว้อยู่หลังคลิปไว้อยู่หลังคลิปไว้ เดี๋ยว
แต่ว่ามันสุ่มดึงมานะ
เครือข่ายไหมเดี๋ยว
จะใครไม่เสถียร
ชี้หาละ อันแน่ นาย จะดึงฉันละสิ
อะไร
แน่ อันแน่ อันแน่
ไม่ได้แดกผมหรอก
อันแน่ จะดึงเราเหรอ เดี๋ยวได้อันติมาเมื่อไหร่เดี๋ยวได้สวย
นั่นคือ
เดี๋ยวได้ยิ้มสวยอ่ะ พี่รอมัน
จะเอาพี่
กูอยู่นี่เว้ย อันแน่เฮ้ยมาไงวะ เอ้ากูโดน first blood เฉย
ตามมา
ป่ามันมาไงฮัลโหล
อยู่ก็โผล่มา
เดี๋ยว โห กูรู้ว่าหนังผีแหม คนเขากำลังเล่นกันอยู่ห่านมาดังไงมึงเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยว
ไอ้ ขอแครี่แล้วกัน
อ้าวแตกไปหนึ่งตัว
เด็กกลับบ้าน
พม่าใจเย็นโอเคพี่กลับไปก่อนเลยเอา มาทำไมอะมาทำไมอะมาทำไมอะ เอาแล้วไงอะมึงต้องดึงตรงแถวป้อมสิมาดึงอะไรตรงขอบอะ มันแน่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 กูถอยก่อนเดี๋ยวมึงก็ดึง <laughs> กูรู้ทริคมึงไอ้สัตว์
แน่ชอบเร่งเครื่อง
เร่งหมุนด้วย เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวเอาตัวดึงมา
อยู่ๆตาม
คราวหน้าเดี๋ยวเอาตัวดึงมา
มันรีบมันตีจังล่ะ
อะไรอะเราอะอะไรอะเราอะไล่เราอะไล่เราอะไล่เราอะ เรียกโปรเปล่า เฮ้ยพี่ถอย เดี๋ยวพี่อันติพร้อมแล้วอันติพร้อมแล้ว
โอเค
ให้ควงเข้าป๊อปเข้าบ้านเลยไหม เอากูไปไหนเนี่ย ควงไปไหนเนี่ย
นี่โอ๊ยโดนข้อหลังเออ โดนตัวอะไรข้อหลังเหรอวะ
ไม่รู้ พี่รู้ สวย
ที่โดน
เรียบร้อยพี่
ที่โดนเมท
มันยิงกูเหรอนั่นแน่อันแน่อันแน่อันแน่ แน่
จัดการ
แน่แน่เป็นด้าทุบ <laughs> เป็นด้าทุบ อย่าให้กูเกิด
ที่ไปเลนล่างก่อน
โอเคเดี๋ยวผมไปหลอยโต <laughs> หลอยบนต่อเฮ้ย อยู่ขอบไว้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 เออนั่นแหละอาชิบหายแล้วโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยคันอะคันอะ คันอะคันอะคันอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงดึงแล้วเหรอมึงดึงกูแล้วเหรอ
โอ้โห โอ้โห อะไรวะน่ะ
เดี๋ยวมึงดึงกูแล้วเหรอ มึงดึงกูแล้วเหรอมึงดึงกูแล้วเหรอมึงดึงกูแล้วเหรอ มึงดึงกูแล้วเหรอฮะ
เฮ้ยแชมป์
ข้างล่างเหรอ
ไอตัวล่างมันจะ พี่โดนทีเดียวตายเลย
เอาเฮ้ย พี่แย่แย่คราวนี้ก็แย่เหมือนกันเนี่ย โอ้
พี่โดนมันทีเดียวตาย
ยโน
อะไรวะ
ตายยัง นี่กลาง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 
โอเคโอเค
เฮ้ยอย่าแหลมนี่ เฮ้ยเฮ้ยวิ่งไปไหนอะ นี่นี่เอาจะไปไหนเราเออพี่เอาเลยเอาเลยเอาเลย
พัน
ผมขืนมันผมขืนมัน เอ๊ะไอตัวนี้มันซับอะไรอะ โอ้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 โหโดนนิดเดียวเองไม่เป็นไร โอ้เอาโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ระวัง ไป
เอามึงตีกูแล้วเหรอมึงตีกูแล้วเหรอ
อืม
เอา ไปพี่ป้อมต่อ
ออมเลย
เอาไงอ่ะ เอาโดนแล้วพี่
ไม่นะแชมป์
แม่ง นิดเดียวนั่นแหละแลก ตัวดึงไอตัวดึงมาแล้ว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 เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเราก็แทกหน้าได้
ข้างบนข้างบน
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวรอให้เพื่อนพร้อมก่อนค่อยบุก
ของพี่ไม่ค่อยพร้อมเลยถ้ามันเมกี่ตัวมั้ง จอบเกาะ
เฮ้ย ในแทงบุกแล้วแทงบุกแล้ว มาแล้วมาแล้วเพื่อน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 
ตรงกลาง แตกหนึ่ง ตายไม่ตายแล้วนะ
โอ้ยคันยังเลยอ่ะเราอ่ะคันยังเลย คันยังเลย กูคันจังเลยเฮ้ยไม่มีใครเสริมเลยเหรอ
เจอกูนี่
คันจังเลยมันต้องมีคนเสริมมันถึงจะดี
แฮร์รี่ต้องเจอกับแฮร์รี่ เฮ้ยเต่าตาย
เอาเดี๋ยวมันเอาตอนไหน เต่าไม่รู้ล่อป้อมก่อนละ พี่ มาแล้วเหรอ
พี่โดนพี่โดนพี่โดน
เอา พี่เอาพี่
ถ้าไม่มีช่วยเลย
เอาอะไรวะมา เอาพี่ผมคืนมันผมคืนมัน มาแล้วมาทำไมอะมาทำไมให้อายบ้านนาล่ะ
หนี
เอาขวิดมานี่ดิ
ป้อม สู้
มึงยิงกูแล้วเหรอ มึงยิงกูแล้วเหรอฮับฟู่ เจ็บจังเลยฮับฟู่
อืม แลกกันไม่หรอก
<laughs> นะเออ
บ้านเป็นไม่จบจบ เล่นแรงแต่ทำไมมาเจอตัวซ้ำกันได้วันเนี้ยไม่เข้าใจระบบ
นั่นนะสิ
แอลนี่คือใครเลือกปุ๊บทั้งสองฝ่ายเห็นหมดเลย
เออ หรือยังไง โอ้ระบบเพิ่มดาวถือว่าดีมาก
หรือว่าแอลมันแย่เกินไปว่าแชมป์
ฮะ เดี๋ยวลองเล่นเล่นตัวอื่นดูไหม
ถ้าเล่น
เย่เลเวล 29แล้ว
ไปแชมป์